โตขึ้นคุณก็มีความรู้เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะคะ ลูกศิษย์นั้นจะต้องมีความรู้เพิ่มขึ้นและมากกว่า นะคะโลกถึงจะเจริญขึ้นมาได้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วน้องๆเขาก็มีความรู้เท่านี้นะคะแต่พี่ๆนั้นมีความรู้อย่างอื่นเยอะนะคะก็ช่วยกันกลับเข้ามานะคะเพื่อที่ทำให้อาจารย์ที่ยังอยู่ที่ภาควิชาอีกหกท่าน นะคะจะได้รู้สึกเอออุ่นใจมากขึ้นนะคะถ้ามีพี่ๆนะคะไม่ละเลยน้องๆกลับไปช่วยกัน นะคะก็ขอขอให้นิสิตนะคะอดีตลูกศิษย์เนี่ยปัจจุบันลูกศิษย์ก็ยังเป็นลูกศิษย์อยู่นะคะแต่ว่าขอให้ทุกๆคนนะคะมีความสุขนะคะเพราะว่าในโลกนี้นั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือความสุขของเรานะคะแต่บอกแล้วว่าความสุขของเรานั้นจะเกิดขึ้นได้ไม่มีใคร ให้เราได้ นอกจากตัวเราเอง ที่จะมีมุมมองมีแง่คิดต่างๆในสิ่งที่ดีนะคะมองอะไรต่างๆในสิ่งที่ดีนะคะถ้าเรามองทุกอย่างในสิ่งที่ดีแง่มุมที่ดีแล้วนั้นน่ะเราก็จะมีความสุข นะคะก็ ขอบคุณมากๆนะคะที่ได้ เชิญมาวันนี้นะคะแล้วก็เป็นโอกาสบอกแล้วว่าเป็นโอกาสอย่างดีที่เราจะได้เจออาจารย์เก่าๆนะคะก็ต้องต้องเรียนว่า ตัวเองนั้นท่านอาจารย์รัตน์ก็เป็นอาจารย์ เหมือนกัน